ไอ้นุชมีหน้าเปลี่ยนไป
นุชมีไปทำตาสองชั้นมา
เออ มีสองชั้นต้องขึ้นบันไดเว้ย
หลังจากที่ศึกษาดูข้อมูลและดูรีวิวอยู่ตั้งนานมีก็ตัดสินใจที่จะทำตาสองชั้นนี้มาปรึกษากับคุณหมอก่อนมีตัดสินใจเลือกทำที่เดอะคลินิกพอดูรีวิวแต่ละเคสปังมาก
นุช วัน นุช
อปังปุริเย่
ตื่นเต้นมากเลยปกติหาแต่สัตวแพทย์นี้จะได้มาเจอกับจักษุแพทย์แล้วมีน่ะเคยทำตาเมื่อสิบปี
วัน นุช
โอ้ยนานมากจนรู้อายุเลยเว้ย
ก่อน ตอนนี้ชั้นตาแทบไม่เหลือหนังตายังตกอีกด้วยหมอฮันนะเขาเป็นจักษุแพทย์โดยเฉพาะเลยนะบอกว่าคุณหมอหล่อมากด้วยกรี๊ด
แถม คุณ จะ
เฮ้ยคุณหมอหล่อด้วย
งานผ่าตัดตาเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆต้องเลือกคุณหมอดีๆเลยล่ะหมอฮันละเอียดมากให้คำปรึกษาแบบละเอียดยิบ
คุณ
เออดีจุงเว้ย
ของนุชมิจะใช้เทคนิคแบบกรีดสั้นหายเร็วไม่ต้องพักฟื้นเลยผ่าเสร็จสามารถกลับมาทำคลิปแล้วก็ดูแลเด็กๆได้เลย
หาย
เออดี
คุณหมอก็จะ mark ชั้นตาให้ดูแล้วก็ตกลงกันว่าเอาสูงประมาณไหนของนุชมิขอเป็นแบบธรรมชาติเน้นชั้นตาไม่ต้องสูงมาก
ของ
เออสูงเกินไปเดี๋ยวเดินขึ้นไม่ไหวอะนะ
พอปรึกษาเสร็จนุชมิก็นัดวันมาทำเลยและแล้ววันนี้ก็เป็นวันขึ้นเขียงเอ้ยเข้าห้องผ่าตัดเติมกำลังใจจากเด็กๆนิดหน่อย
ตัด
นุชมีสู้สู้เออสู้สู้อ้อยอ้อยสู้สู้
เดินทางไปที่คลินิกกันเลยเต้นมากนอนไม่หลับทั้งคืนถึงแล้วพร้อมลุยทะเบียนเรียบร้อยก็มาตรวจความดันก็วิดีโอคอลกับเด็กๆสักหน่อย
ตื่น ถึง ลง แล้ว
เออทำใจสบายสบาย
ชิวๆครับนุชมี
อ้อยอ้อยไม่ต้องกลัวพวกเราอยู่นี่
เจอกันนะเด็กๆเปลี่ยนชุดพร้อมเข้าห้องผ่าตัดและแล้วก็ทะดาหลังผ่าเสร็จทันทีบวมช้ำน้อยมากชิลมากไม่เจ็บเลยกลับมาบ้านก็คือลูบหลังโซบะกินข้าวได้เลย
เปลี่ยน ชิว
เออลูบมาลูบมา
เดี๋ยวมาอัปเดตเจ็ดวันหลังผ่าตัดกันนะนุช